Cheer Up ตอนที่สิบ พระเอกที่รีบวิ่งไปที่หอดูดาวตามที่คนร้ายเขียนบอกไว้ พอไปถึงก็ไม่เจอใคร ด้วยความโมโหที่ถูกปั่นหัวมาหลายครั้งก็ได้ตะโกนบอกคนร้ายว่าให้เลิกซ่อนตัวและออกมาได้แล้ว โดยมีคิมจินอิลยืนมองพระเอกอยู่จากบนหอดูดาว คิมจินอิลเป็นหนึ่งในรุ่นพี่อดีตสมาชิกทีมเชียร์ เขาเป็นคนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์หลายๆเรื่อง ทั้งขังพระเอกนางเอกในห้องเก็บของ และเป็นคนที่ทำให้สปอตไลท์ร่วงลงมาใส่นางเอก โดยเขาคอยเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของสมาชิกในทีมมาโดยตลอด แม่ของจินซอนโฮบังเอิญได้ยินเด็กนักศึกษาคุยกันถึงข่าวเรื่องที่ลูกชายนั่งกอดอยู่กับนางเอกในคืนก่อนวันงาน หลังงานเลิกพอได้มาเจอลูกชายก็รีบเข้าไปหา จินซอนโฮแปลกใจที่เห็นแม่มาที่งานด้วย แม่จึงได้บอกว่าเจอบัตรเข้างานจากถังขยะในห้องนอนของเขา แม่ถามว่าคบกับนางเอกหรอ แต่จินซอนโฮบอกว่าเขาแค่ชอบเธอฝ่ายเดียว แม่จึงแปลกใจเพราะปกติไม่มีผู้หญิงคนไหนที่ไม่ชอบลูกชายเธอ จนแม่นางเอกที่ได้ยินจึงรู้สึกไม่พอใจเลยเข้ามาบอกว่าลูกสาวเธอออกจะเนื้อหอม ไม่เห็นแปลกที่จะมีคนมาชอบ โดยแม่ของจินซอนโฮและแม่ของนางเอกเป็นเพื่อนสมัยเรียนที่ฐานะต่างกันมาก ที่ถึงจะไม่ค่อยถูกกันแต่ก็แอบชวนกันไปนั่งดื่มบ่อยๆนางเอกเห็นน้องชายมาดูเธอขึ้นโชว์ด้วยก็ทำเป็นทักว่ามาดูด้วยหรอ น้องนางเอกบอกว่าพี่เท่ดีนะ นางเอกที่ได้ยินจึงยิ่งอวดว่าเธอเท่ใช่ไหมล่ะ สองพี่น้องจึงได้กลับมาคุยกันหลังจากที่ผิดใจกันไปคราวก่อน คืนนั้นสมาชิกทีมเชียร์มาเลี้ยงฉลองกันหลังงานจบ นางเอกที่เพิ่งได้รู้จากน้องชายว่าจินซอนโฮเป็นคนช่วยเขาเรื่องคดีความ ก็ขอบคุณเขา เพื่อนๆจึงแซวเรื่องที่จินซอนโฮชอบนางเอกจนรองกัปตันเข้ามาเตือนเรื่องกฎข้อที่สามของทีม ว่าห้ามคนในทีมคบกันเอง ทุกคนจึงหงอยไป ทุกคนฉลองกันจนเมา พระเอกที่เมาแล้วออกมาเข้าห้องน้ำ เจอนางเอกที่เมาเหมือนกันก็บอกขอโทษที่พูดกับเธอไม่ดี เขาแค่เห็นว่ามีคนไม่ดีอยู่และติดต่อเธอไม่ได้ บอกว่าเป็นความผิดของเขาเอง นางเอกจึงบอกว่ามาอ่อยกันแบบนี้มันเกินไปแล้ว แถมยังมากอดเธออีก พอเธอจะบอกความรู้สึกก็มาปฏิเสธเธอ เพราะงั้นอย่ามาหลอกเธออีกรอบซะให้ยาก เพราะเธอจะไม่สนใจเขาแล้วและเดินออกไปนางเอกกลับมาที่โต๊ะก็ดื่มเหล้าจนภาพตัดคาโต๊ะ พอตื่นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ที่บ้านเกิดพระเอกที่ปูซานกับสมาชิกคนอื่นๆ แม่พระเอกทำอาหารเช้าให้ทุกคนกินกัน ทุกคนจำเรื่องเมื่อคืนก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ไม่ค่อยได้ จนรุ่นพี่โซยอนที่มีสติที่สุดเล่าให้ทุกคนฟัง ว่าเมื่อคืนพระเอกเมามากเอาแต่เพ้อขอโทษแม่ที่ไม่ได้บอกเรื่องอยู่ทีมเชียร์ จนรุ่นพี่ยองอุงจ้างรถพาทุกคนมาบ้านพระเอกพาพระเอกมาขอโทษแม่ที่นี่ แม่พระเอกที่ยังรู้สึกไม่ค่อยพอใจที่ทุกคนทำอะไรกันแบบไม่มีสติ หลังจากกินข้าวเช้ากันแล้วแม่จึงบอกให้ทุกคนตอบแทนน้ำใจเธอที่เธอให้ข้าวและที่พักกันด้วย เด็กๆต่างพากันมาช่วยป้าๆขายของกันในตลาด นางเอกที่ขายของเก่งจนป้าเจ้าของร้านชมและต้มสาหร่ายมาให้กิน นางเอกพอได้กินสาหร่ายทำให้นึกขึ้นมาได้ว่าเมื่อคืนตอนที่เมาได้เก็บสาหร่ายที่ริมหาด และได้จูบกับผู้ชายคนหนึ่ง แต่นึกไม่ออกว่าจูบกับใคร จูซอนจาที่ออกไปเข้าห้องน้ำตอนที่ทุกคนพากันขึ้นรถไปปูซาน ก็เลยไม่ได้ไปกับทุกคนด้วย กับคิมมินแจที่เมาหลับอยู่ที่ร้านเหล้าจนจูซอนจาต้องพาเขากลับมานอนที่บ้านเธอด้วย พ่อถามว่าทั้งคู่เป็นอะไรกัน จูซอนจาจึงรีบบอกว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกัน เขาเมาหนักจนหลับไปเลยต้องพาเขากลับมาด้วยคิมมินแจถามจูซอนจาว่าเธอชอบน้องชายนางเอกหรอ เห็นไปจ้อแจ๊เขาจังตอนที่เจอกันเมื่อคืน จูซอนจาจึงบอกว่าน้องนางเอกก็แค่อายเธอ จนคิมมินแจบอกว่าถ้าอยากจะเชื่อแบบนั้นก็ช่วยไม่ได้ แล้วถามจูซอนจาว่าพระเอกกับนางเอกเป็นอะไรกันหรอ จูซอนจาจึงบอกว่าคิมมินแจนี่ก็ช่างสังเกตเหมือนกันนะ นึกว่าเป็นพวกตายด้านซะอีก ทำให้คิมมินแจที่ได้เคยเข้าไปเห็นว่ามีคนเอารูปแอบถ่ายของพระเอกนางเอกมาแปะไว้ที่ห้องชมรมก็รู้สึกกังวลขึ้นมา นางเอกเข้าไปพยายามถามจินซอนโฮว่าเมื่อคืนที่เธอเมาเธอได้ทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า จินซอนโฮตอบว่าก็ไม่ได้ทำอะไรนะ นางเอกจึงเข้าไปพยายามถามพระเอกด้วยเหมือนกัน พระเอกก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไร จนนางเอกคิดว่าภาพนั้นเธออาจจะฝันไปก็ได้ ยูมินเดินถือกล่องผลไม้มาเกือบจะโดนจักรยานชน แต่รองกัปตันมาช่วยเธอไว้ได้ ยูมินจึงขอบคุณเธอและบอกว่าเธอยังกล้าหาญเหมือนเดิมเลยนะ เหมือนกับเมื่อสองปีก่อนที่ช่วยพูดปกป้องเธอจากเพื่อนทีมเชียร์ที่คอยบูลลี่เธอในตอนนั้น เธอขอบคุณรองกัปตันจริงๆจองซูอิลที่บังเอิญได้เห็นตอนที่ข้อความจากยูมินส่งเข้ามือถือของคิมจินอิล จึงรู้ว่าที่จริงแล้วคิมจินอิลคือคนร้ายที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้น แต่ยูมินที่สงสัยว่าคนร้ายคือจองซูอิลจึงจะนัดจองซูอิลไปคุยด้วย นางเอกได้เห็นสติกเกอร์รูปดวงดาวต่างๆแปะอยู่ที่กำแพงบ้านของพระเอก แม่พระเอกจึงบอกว่าพระเอกเป็นคนติดไว้ตอนยังเป็นเด็กแต่แม่เกลียดมันเข้าไส้เลย เพราะวันไหนที่แม่ขายของกลับบ้านดึก พระเอกจะนั่งอยู่หน้าประตูบ้านมองท้องฟ้ารอแม่กลับมา ตอนเด็กเขาจะเหงาแค่ไหนกันนะถึงเอาตัวเองไปผูกพันกับดาว พอตอนเข้ามหาลัยแม่ก็คัดค้านแทบตาย แต่เขาก็ดื้อจะเรียนสาขาดาราศาสตร์ให้ได้ แม่จึงยิ่งไม่ชอบดาวเข้าไปอีก บอกอีกว่าพระเอกเป็นคนที่ถ้าตัดสินใจอะไรแล้วไม่มีใครห้ามเขาได้หรอกป้าป้าข้างบ้านมาบอกกับแม่ของพระเอกว่ามีคนจากซอยอื่นจะมาแข่งงานประกวดร้องเพลงของตลาดด้วย แม่พระเอกไม่พอใจว่าคนจากซอยอื่นทำไมต้องมาวุ่นวายที่นี่ แถมป้าป้ายังบอกว่าดูแล้วฝั่งโน้นยังได้เปรียบกว่าด้วย ปีนี้ของรางวัลดีด้วยถ้าเราไม่ชนะก็น่าเสียดาย จนรุ่นพี่โซยอนเสนอให้ทีมเชียร์เข้าช่วยในการประกวดร้องเพลงนกนางนวลปูซานของตลาดประจำปี สองพัน สิบเก้า ทีมเชียร์จึงได้ลงแข่งขันด้วย ทั้งร้องทั้งเต้นอย่างสนุกสนาน สร้างความสุขและความประทับใจให้กับคนในงานอย่างมาก รวมถึงแม่พระเอกที่รู้สึกสนุกสนานตามไปด้วย จนในที่สุดทีมเชียร์ก็ชนะการประกวด ทุกคนเลี้ยงฉลองชัยชนะกันอย่างสนุกสนาน พระเอกมาบอกกับแม่ว่าถ้ากินข้าวกันเสร็จแล้วพวกเขาจะเดินทางกลับกันเลยนะ แม่บอกว่าฝากเครื่องเคียงไว้ให้แล้วก็มีของเพื่อนๆด้วยอย่าลืมหยิบไปด้วยล่ะ พระเอกขอบคุณแม่และบอกว่าเขาจะลาออกจากทีมเชียร์แม่จะได้สบายใจ ถ้าเขาพูดแบบนั้นก็จะกลายเป็นว่าเขาโกหก ขอให้เขาทำถึงแค่ปีนี้ได้ไหม พอปีหน้าเขาจะเตรียมสอบทำงานแล้วเขาจะสอบผ่านให้ได้ แม่ก็รู้ว่าเขาเป็นคนหัวดีแค่ไหน แต่ตอนนี้มันยังไม่ค่อยเหมาะที่จะลาออก แม่จึงบอกกับพระเอกว่าที่จริงแม่ชอบที่พ่อของเขาร้องเพลงมาก แต่ตอนนั้นแม่เอาแต่ยุ่งกับการทำงานหาเงินเลยไม่เคยได้ฟังเพลงจริงๆจังๆ แต่ตอนที่พ่อบอกว่าฝันของเขาคือการร้องเพลง พอได้ดูเขาร้องเพลงมันก็เหมือนมีแสงเปล่งประกายออกมาจากตัวเขา ถึงจะเบื่อที่ต้องคอยย้ายไปมาตามเขา แต่แม่ก็ยังชอบที่พ่อร้องเพลง แต่พระเอกบอกว่าเขาไม่เหมือนกับพ่อหรอก เพราะเขาจะไม่ใช้ชีวิตแบบนั้น แม่จึงบอกว่าใช่ ลูกไม่เหมือนกับพ่อหรอก เพราะงั้นถ้าอยากจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ แม่บอกอีกว่าที่ได้เห็นเขาขึ้นโชว์ และในวันนี้ เขาดูเปล่งประกายสดใสและเท่มากๆ มันจะมีโอกาสได้ทำตอนไหนอีก ให้ทำตามที่เขาอยากทำเถอะ แม่จะไม่ห้ามแล้ว พ่อก็เคยบอกไว้ว่าให้คิดว่าตัวเองโชคดีมากๆ ถ้าได้เจอสิ่งที่ตัวเองชอบในชีวิตนี้ ลูกนี่เป็นคนโชคดีจริงๆนะพระเอกขอบคุณแม่และซึ้งใจจนน้ำตาไหลออกมา นางเอกนั่งดูทะเลอยู่หน้าบ้าน พระเอกจึงมานั่งเป็นเพื่อนและถามเธอว่าเศร้าที่เขาห้ามไม่ให้เธอกินเหล้าหรอ นางเอกบอกว่าไม่ใช่สักหน่อย เธอก็แค่อ่อนไหวไปตามบรรยากาศต่างหาก บอกว่าเธอก็แค่คิดถึงพ่อ แม่เคยบอกว่าพ่อไม่เคยเห็นทะเลเลย เพราะมัวแต่ยุ่งกับการทำงานหาเงิน เลยคิดว่าที่เธอได้ดูทะเลสวยๆแบบนี้มันจะดีหรอ พระเอกจึงบอกว่าพ่อเธอต้องภูมิใจมากที่เธอได้ดูของสวยๆแล้วก็คิดถึงท่านด้วย นางเอกเห็นดาวที่พระเอกเคยสอนให้ดูตอนไปออกทริปทัศนศึกษาจึงชี้ให้เขาดู และถามว่าที่ตรงนี้หรอที่พระเอกนั่งดูดาวตอนเด็กๆ พระเอกตอบว่าใช่ตรงนี้แหละ นางเอกจึงถามว่าตอนนั้นเขาเหงาหรอ ตัวเธอมีน้องชายเลยไม่ค่อยรู้สึกเหงา แต่ว่าเขาเป็นลูกคนเดียวเลยคิดว่าอาจจะเหงาก็ได้ พระเอกจึงบอกว่ามันก็ไม่แย่เท่าไหร่หรอก พอมานั่งอยู่ตรงนี้เวลามันก็จะผ่านไปไวมาก นางเอกจึงตบหลังเขาเบาๆเพื่อให้กำลังใจ ทำให้พระเอกนึกถึงคำที่แม่พูดว่าควรคิดว่าตัวเองโชคดีที่ได้เจอกับสิ่งที่ชอบในชีวิตนี้ จึงตัดสินใจบอกกับนางเอกว่าเรื่องเมื่อวานที่เธอบอกกับเขาว่าอย่าอ่อยเธออีก เธอพูดถูกจริงๆ เขาชอบทำแบบนั้น แต่ตอนนี้เขาจะไม่ทำแบบนั้นแล้ว ฉันจะไม่ทำให้เธอสับสนอีก จะทำให้ชัดเจน และบอกกับนางเอกว่าฉันชอบเธอโดแฮอี ทั้งคู่มองตากันเงียบงันและลึกซึ้ง จนจินซอนโฮตะโกนเรียกนางเอกชวนให้ไปเล่นพลุด้วยกัน นางเอกหันมาตามเสียงเรียกของจินซอนโฮ และเห็นภาพเขาคล้ายกับในภาพที่เห็นตอนเมา และนึกขึ้นได้ว่าผู้ชายที่เธอจูบด้วยคืนนั้นคือจินซอนโฮ จบตอนที่สิบ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ